เงินเดือน 15,000 ปิดหนี้150,000ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบ เงินเดือน 15,000 แต่มีหนี้บัตรเครดิต 100,000 ผ่อนเดือนละ 5,000 บัตรกดเงินสดอีก 50,000 ผ่อนเดือนละ 2,500 ไหนจะค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟเดือนละ 5,000 เหลือกินใช้เดือนละ 2,500 เอาไว้เป็นค่าเดินทางไปทำงานก็หมดแล้ว เงินกินต้องใช้บัตรเครดิตรูดเพราะไม่มีเงินสด ส่วนเงินใช้ต้องกดจากบัตรกดเงินสดออกมาใช้ กดแล้วก็จ่ายแล้วก็หมุนวนรูดอยู่แบบนี้ทุกเดือน แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าวงเงินใกล้จะเต็มแล้วรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้ สมัครบัตรเครดิตที่ไหนก็ไม่ผ่านทำยังไงดีเครียดมาก เริ่มจะผ่อนไม่ไหวแล้ว ไม่มีความสุขกับการที่ต้องมานั่งผ่อนหนี้แบบนี้เลย มาปรึกษาเสี่ยหนุ่มใจดีสิครับ มีหนี้บัตร150,000เสี่ยหนุ่มใจดีช่วยปิดให้ เงินเดือน 15,000 ถ้าไม่มีหนี้เลยจะกู้ได้ 1,500,000 ได้คอนโดมา1ห้อง มีแอร์เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมปล่อยเช่า มีรายได้จากการเก็บค่าเช่าเดือนละ 6,000 ผ่อนธนาคารเดือนละ 6,800 จ่ายเพิ่มเดือนละ 800 ถ้าย้ายมาอยู่เองจะยิ่งช่วยประหยัด เมื่อก่อนจ่ายบัตรเครดิตเดือนละ 7,500 กับค่าเช่าห้องอีกเดือนละ 5,000 จ่ายทุกเดือนเดือนละ 12,500 แต่ตอนนี้จ่ายแค่ 6,800 ค่าใช้จ่ายลดลงพอได้ปิดหนี้ดอกเบี้ยเพียงแค่ 3% ต่อปี ผ่อนตรงกับธนาคารแถมมีบ้านคอนโดเป็นทรัพย์สิน อยากลดค่าใช้จ่ายเพียงกดหัวใจและคอมเมนต์ไว้ เรามีบ้านและคอนโดมากกว่า 100 หลัง ปิดหนี้เหลือมีเงินทอน 100,000 ถึง 500,000 ทีมงานมีอาชีพทำงานสายแบงค์รู้แน่นอนแบบไหนผ่านแบบไหนไม่ผ่าน ถ้าอยากรู้ว่าทำได้ไม่ได้ให้เข้าไปที่โปรไฟล์เสี่ยหนุ่มใจดี จะมีลิงก์ขั้นตอนรายละเอียดการปิดหนี้ให้ วิเคราะห์ผ่านนัดปิดหนี้เลยทันที